โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นี่เราก็จะมาทำละครหรือไม่ได้ทำละครนะ วันนี้ก็จะมาเผยชีวิตของมัสคอตนิลานะคะเริ่มมาเลย จะไม่มีเสียงพากย์นะคะ นี่เราจะอยู่นิ่งๆเท่านั้นแหละอ่า นะคะ โอเคเมื่อกี้พลาดช็อตนะเอาใหม่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการขยายให้มันใหญ่ก็แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วแหละ แล้วก็เพิ่มอีกนิด ห้าสิบก็พอแล้วกันเนาะให้เป็นวัยรุ่นสักหน่อย ทุกคนติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ นี่เรากินข้าวก่อน พักก่อนนะ วันนี้ลงคลิปทั้งวันเลย